ธี กดแชร์ภาพในอัลบั้มกลุ่ม โดยที่ไม่ต้องบันทึกลงในเครื่องเรานะคะ ถ้าเราอยู่ในหน้าห้องแชทอย่างนี้เราก็คลิกไปมุมบนขวามือ3ขีดตรงนี้ แล้วมันก็จะมีอัลบั้มตรงนี้เห็นไหมคะ มีรูปวิดีโอ แล้วมีคำว่าอัลบั้ม แล้วก็คลิกคำว่าอัลบั้มนี้เลย แล้วก็มาเลือกดูตรงคำว่า ภาพไหนก็ได้นะ แต่ทีนี้จะยกตัวอย่างว่ามีไว้แชร์ภาพพวกนี้ค่ะ มันเป็นการเหมือนเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับ บริษัทเราด้วยนะคะ เราก็มาตรงมีไว้แชร์ตรงนี้เลยนะคะ มันจะมีภาพตรงนี้สามารถเอาไปแชร์ได้นะคะ แทนที่เราจะแชร์ภาพดอกไม้สวัสดีวัน นั่นวันนี้เราก็แชร์ภาพสินค้าของเราไปด้วยสลับกันไปเนาะยกตัวอย่างวันนี้วันอะไรวันพุธ เนี่ยงานหนักแค่ไหนเราก็กดตรงภาพนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็กดตรงลูกศรนี้เลย แล้วแชร์สมมติว่าเราจะแชร์ไปที่ไหน เราจะแชร์ไปที่ห้องกลุ่มใช่ไหมเราก็แชร์สมมติว่าแชร์ไปที่ห้องชุมนุมแล้วก็กดนี่ สามารถแชร์ได้ครั้งละ15คนนะ เราอยากจะแชร์ให้ใครเราก็ กดแชร์ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างเนาะค่ะ แล้วก็กดแชร์ได้เลยค่ะ แม้เราก็กดดูได้เนี่ย ภาพของเรามันก็จะไป เลยโดยที่เราไม่ต้องมาบันทึกให้มันหนักเครื่องใช่ไหมคะเนี่ยมาละ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ สามารถนำไปแชร์ได้เลยนะคะ ภาพในอัลบั้มค่ะ